คุณเคยสังเกตไหมว่าตัวเองกำลังบ่น ไม่ว่าจะออกมาเป็นคำพูด หรือแค่คิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ ใครทำอะไรหรือพูดอะไร สภาพแวดล้อม สถานการณ์ของชีวิต แม้แต่ดินฟ้าอากาศ การบ่นเท่ากับไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นเสมอ และมันแบกพลังลบโดยไม่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณบ่น คุณทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อ แต่พอคุณพูดความในใจออกมา อำนาจอยู่ที่คุณ ฉะนั้น เปลี่ยนสถานการณ์ด้วยการกระทำหรือพูดความในใจออกมาถ้าจำเป็น หรือถ้าเป็นไปได้ ปล่อยมันไป หรือไม่ก็ยอมรับมัน จิตที่ขาดความรู้ตัวระดับปกติ มักโยงไปถึงการปฏิเสธปัจจุบันแน่นอน ปัจจุบันคือที่นี่ เดี๋ยวนี้ และคุณจะต่อต้านที่นี่เดี๋ยวนี้ อย่างนั้นหรือ หลายคนอยากที่จะไปอยู่ที่อื่น เพราะที่นี่ยังไม่ดีพอ ลองเฝ้าสังเกตตัวเองดูสิว่า คุณเองก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จงอยู่ที่นั่นอย่างรู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าที่นี่หรือตอนนี้มันสุดจะทน และทำให้คุณไม่มีความสุขเอาเสียเลย คุณมีทางเลือก3ทาง คือ ดึงตัวเองออกจากสถานการณ์นั้น แก้ไขมัน หรือไม่ก็ยอมรับมันแต่โดยดี ถ้าคุณอยากรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คุณต้องเลือกหนึ่งในนั้น และต้องเลือกเดี๋ยวนี้ และยอมรับผลที่จะตามมา ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีพลังลบ ไม่มีการก่อมลพิษในใจทำให้พื้นที่ภายในตัวคุณโล่งแจ้งเสมอ ถ้าคุณเลือกที่จะทำอะไรกับมันสักอย่าง ไม่ว่าจะปล่อยมันไปหรือแก้ไขมัน อันดับแรก ให้โยนพลังลบทิ้งไปก่อน การกระทำที่เกิดจากความเข้าใจถ่องแท้ว่า ควรทำอะไร ย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เกิดจากพลังลบ และไม่ว่าการกระทำใด ย่อมดีกว่าไม่ทำอะไรเลย โดยเฉพาะถ้าคุณจมอยู่กับสถานการณ์ไร้สุขมาเนิ่นนาน ถ้ามันเป็นความผิดพลาด อย่างน้อย คุณก็ได้เรียนรู้ จะได้ไม่ทำผิดพลาดอีก แต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองจมปลักอยู่ตรงนั้น คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ความกลัวทำให้คุณไม่กล้าทำอะไรใช่ไหม รับรู้สิว่าคุณกลัว เฝ้าดูมัน ใส่ใจมัน มีสติรู้ตัวอยู่กับมัน แบบนี้จะทำให้ความกลัวกับความคิดแยกออกจากกัน จงอย่าปล่อยให้ความกลัวเกิดขึ้นในใจคุณ จงใช้พลังแห่งจิตปัจจุบัน ความกลัวไม่สามารถเอาชนะมันได้ ถ้าไม่มีอะไรที่คุณทำได้เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ตอนนี้ ให้ดึงตัวเองออกจากสถานการณ์นั้น ยอมรับสภาพด้วยการสลัดแรงต้านภายในทิ้งไปให้หมด แล้วตัวตนจอมปลอมที่ไร้สุข ที่ชอบจมอยู่กับความโศกเศร้า ความโกรธเคืองและเสียใจ ก็จะไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ เราเรียกมันว่าการยอมจำนน ซึ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ มันมีความแข็งแกร่งอยู่ในนั้น คนที่ยอมจำนนเท่านั้น ที่จิตมีพลัง ด้วยการยอมจำนน คุณจะเป็นอิสระภายในจากสถานการณ์นั้น คุณอาจจะรู้สึกว่า สถานการณ์เปลี่ยนไป โดยที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไร คุณจะเป็นอิสระ หรือมีอะไรที่คุณควรทำแต่ไม่ทำหรือเปล่า ลุกขึ้นและลงมือทำเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นก็ยอมรับเลยว่า คุณเลือกที่จะนิ่งเฉย ขี้เกียจและไม่อยากดิ้นรน เอาให้เต็มที่เลย สนุกกับมันทำตัวขี้เกียจหรืออยู่นิ่งเฉยตามสบาย ถ้าคุณทำเต็มที่และรู้ตัว ในไม่ช้า คุณก็จะก้าวออกจากตรงนั้นเอง หรืออาจจะไม่ก็ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไร มันไม่มีความขัดแย้งภายใน ไม่มีการต่อต้านและไม่มีพลังลบ คุณเครียดอยู่หรือเปล่า ยุ่งอยู่แต่กับการจะไปให้ถึงอนาคต และมองปัจจุบันเป็นเพียงทางผ่านหรือเปล่า คุณเครียด เพราะตัวคุณอยู่ที่นี่ แต่ใจอยากไปอยู่ที่นั่น หรือตัวอยู่กับปัจจุบัน แต่ใจไปอยู่อนาคต นั่นก็เหมือนคุณขุดร่องในใจที่แบ่งคุณออกเป็นสองฟาก ซึ่งเป็นเรื่องที่บ้ามาก และถึงคนอื่นจะทำ ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะบ้าน้อยลงเลย ถ้าต้องทำ คุณขยับเขยื้อนตัวให้ไวสิ ทำงานให้เร็ว หรือออกไปวิ่งก็ได้ โดยไม่ต้องฉายภาพตัวเองเข้าไปในอนาคต และไม่ต่อต้านปัจจุบันขณะที่ทำ ให้ทำเต็มที่ สนุกกับกระแสพลังงานความถี่สูงของชั่วขณะนั้น และคุณก็จะไม่เครียด ไม่แบ่งตัวเองออกเป็นสองฟาก แค่ทำและสนุกกับมัน หรือไม่ คุณอาจโยนทั้งหมดทิ้งไป และไปนั่งเล่นอยู่ที่ม้านั่งในสวน แต่ขอให้เฝ้าดูความคิดที่อาจจะบอกคุณว่า คุณน่าจะไปทำงานนะ นี่มันเสียเวลาชัดๆ สังเกตความคิด แล้วยิ้มให้กับมัน คุณมักใส่ใจแต่กับอดีตใช่หรือเปล่า ชอบพูด ชอบคิดถึงอดีต ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือร้าย ใช่หรือไม่ จะเป็นเรื่องที่คุณทำสำเร็จ การผจญภัย ประสบการณ์ หรือเหตุการณ์ที่คุณตกเป็นเหยื่อ เรื่องน่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ หรือที่คุณเคยทำกับคนอื่น กระบวนการคิดของคุณก่อให้เกิดความรู้สึกผิด ภูมิใจ ขุ่นเคือง โกรธ เสียใจ หรือดูถูกตัวเองหรือเปล่า ถ้าใช่ คุณไม่เพียงเพิ่มพลังให้กับตัวตนจอมปลอม แต่ยังช่วยเร่งกระบวนการชราภาพในตัวเอง ด้วยการพอกพูนอดีตเข้าไปในจิตใจ ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง สังเกตคนรอบข้างที่ดูจะชอบจมปลักกับอดีตดูสิ จงตายจากอดีตทุกขณะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้มัน แค่นึกถึงมัน เวลาที่ต้องเกี่ยวข้องกับปัจจุบันก็พอ สัมผัสถึงพลังแห่งจิตปัจจุบัน กับความสมบูรณ์ของจิตเดิมแท้ รู้สึกถึงความรู้ตัวทั่วพร้อม คุณกังวลอยู่หรือเปล่า ในหัวของคุณมีคำถาม อยู่มากมายใช่ไหม คุณยึดโยงกับความคิดที่ฉายภาพมันอยู่ในเหตุการณ์ อนาคตที่คิดไปเอง และสร้างความกลัวขึ้นมา ไม่มีทางที่คุณจะรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริง มันเป็นจิตหลอน คุณสามารถหยุดจิตวิปลาสที่กัดกร่อนชีวิตและสุขภาพได้ง่ายๆ ด้วยการรับรู้ปัจจุบันขณะ รับรู้การหายใจ รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านเข้าออก สัมผัสสนามพลังภายใน สิ่งที่คุณต้องรับมือหรือจัดการในชีวิตจริงคือชั่วขณะนี้เท่านั้น ไม่ใช่ภาพมายาในใจที่สร้างขึ้น ถามตัวเองสิว่า คุณมีปัญหาอะไรในตอนนี้ ไม่ใช่ปีหน้าหรือพรุ่งนี้ หรืออีก5 นาทีจากนี้ ขณะนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า คุณรับมือได้เฉพาะกับปัจจุบัน แต่ไม่สามารถรับมือกับอนาคต และก็ไม่ต้องทำด้วย มันมีคำตอบ พละกำลัง การกระทำที่เหมาะสม หรือแหล่งข้อมูลรออยู่ในยามที่คุณต้องการ ไม่ใช่ก่อนหรือหลัง วันหนึ่ง ฉันจะทำได้ เป้าหมายนี้ดึงความสนใจของคุณออกจากปัจจุบัน จนคุณมองมันเป็นแค่หนทางสู่จุดหมายใช่ไหม มันดึงความเบิกบานออกจากสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า คุณรอที่จะเริ่มต้นชีวิตใช่ไหม ถ้าคุณสร้างรูปแบบทางจิตใจแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดสำเร็จ หรือได้สิ่งใดมา ปัจจุบันไม่มีทางดีพอสำหรับคุณ มีแต่อนาคตที่ดีกว่าเสมอ นี่มันช่างเป็นสูตรสำเร็จของความไม่เคยพึงพอใจ และไม่เคยเติมเต็มเลยจริงๆ คุณว่าไหม นิสัยของคุณคือชอบรอ ใช่หรือเปล่า คุณเสียเวลาไปกับการรอคอยมานานแค่ไหน คำว่ารอเล็กน้อย ผมหมายถึง เข้าคิวรอที่ทำการไปรษณีย์ รอรถติด รอที่สนามบิน หรือรอคนที่กำลังมา รอที่จะทำงานให้เสร็จเป็นต้น ในขณะที่คำว่ารอมาก คือรอให้ถึงวันหยุดคราวหน้า รองานที่ดีกว่า รอให้ลูกโต รอรักแท้ที่มีความหมาย รอความสำเร็จ จะได้มีเงินทอง กลายเป็นคนสำคัญ หรือรอที่จะตื่นรู้ มันไม่แปลกที่ใครบางคนจะรอคอยมาทั้งชีวิต เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ การรอคอยเป็นสภาวะหนึ่งของจิต โดยพื้นฐานมันหมายถึงคุณต้องการอนาคต คุณไม่ต้องการปัจจุบัน คุณไม่ต้องการสิ่งที่มีอยู่ แต่อยากได้สิ่งที่ยังไม่ได้มา แต่จะรอแบบไหน คุณสร้างความขัดแย้งภายในขึ้นโดยไม่รู้ตัว ระหว่างที่นี่ เดี๋ยวนี้ จุดที่คุณไม่ต้องการอยู่ กับที่นั่น ในอนาคตที่ใจฉายภาพไว้ หรือจุดที่คุณต้องการจะไป นี่ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณตกต่ำลงมาก เพราะคุณสูญเสียปัจจุบัน มันไม่ผิดอะไรที่จะดิ้นรนเพื่อให้สถานการณ์ชีวิตดีขึ้น คุณทำให้สถานการณ์ชีวิตดีขึ้นได้ แต่คุณไม่สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตเป็นปฐม เป็นจิตเดิมแท้ที่อยู่ลึกๆในตัวคุณ มันสมบูรณ์และดีพร้อมอยู่แล้ว สถานการณ์ชีวิตเต็มไปด้วยเหตุการณ์และประสบการณ์ มันไม่ผิดที่จะตั้งเป้าหมายและต่อสู้ให้ได้มา แต่มันผิดที่ใช้มันเป็นตัวแทนความรู้สึกถึงชีวิต ถึงจิตเดิมแท้ จุดเดียวที่คุณจะเข้าถึงสภาวะนั้นได้คือปัจจุบันขณะ คุณจึงไม่ต่างจากสถาปนิกที่ไม่ใส่ใจรากฐานของอาคาร แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับโครงสร้างสูงใหญ่ ตัวอย่างเช่น หลายคนเฝ้ารอคอยความสำเร็จ ทว่ามันไม่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต เมื่อคุณให้ความสำคัญ รับรู้ และยอมรับความเป็นจริงของปัจจุบันขณะอย่างเต็มตัว ซึ่งเป็นจุดที่คุณอยู่ ตัวตนที่คุณเป็น สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ เมื่อคุณยอมรับทุกสิ่งที่มีอย่างเต็มหัวใจ คุณย่อมรู้สึกขอบคุณสิ่งที่คุณได้รับในวันนี้ ขอบคุณสิ่งที่เป็น ขอบคุณจิตเดิมแท้ ความรู้สึกขอบคุณช่วงเวลาในปัจจุบันกับความสมบูรณ์แบบของชีวิตวันนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต และมันกำลังปรากฏให้คุณเห็นในหลายหนทาง ถ้าคุณไม่พอใจกับสิ่งที่มี หรือถึงขั้นหงุดหงิดหรือโกรธที่วันนี้คุณยังขาด บางที นั่นอาจจะเป็นแรงจูงใจให้คุณอยากรวย แต่ถึงคุณจะมีเงินล้าน แต่ในใจคุณก็รู้สึกขาดอยู่ดี ลึกๆแล้วคุณยังรู้สึกว่าไม่ได้รับการเติมเต็ม คุณอาจมีประสบการณ์ตื่นเต้นมากมายที่ซื้อหาได้ด้วยเงิน แต่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป และมักปล่อยให้คุณเคว้งคว้าง คุณยังอยากหาสิ่งที่คุณจะมาสนองความอยาก ทั้งทางกายและทางใจอยู่ คุณไม่ได้อยู่กับจิตเดิมแท้ ลำพังการรู้สึกถึงความสมบูรณ์ของชีวิตในวันนี้ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่แท้จริงแล้ว เลิกคิดรอคอยเสียที เมื่อคุณรู้สึกตัวว่าเผลอเข้าไปในห้วงแห่งการรอคอย ก็ลุกออกมา เลิกคิดอย่างนั้น ก้าวมาสู่ปัจจุบัน แค่เป็นและเบิกบานกับสิ่งที่เป็น ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณย่อมไม่รู้สึกว่าต้องรอคอยอะไรอีก คราวหน้าถ้ามีใครบอกคุณว่า ขอโทษที่ทำให้รอ คุณตอบเขาได้เลยว่าไม่เป็นไร ผมไม่ได้รอ ผมแค่ยืนอยู่ที่นี่ กับความเบิกบานในตัวเอง นี่เป็นเพียงกลวิธีของจิต ที่คอยปฏิเสธปัจจุบันจนเป็นนิสัย เป็นส่วนหนึ่งของจิต ที่ขาดความรู้ตัวระดับปกติ มันง่ายที่คุณจะมองข้าม เพราะมันเกิดขึ้นปกติจนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เหมือนเป็นเรื่องกวนใจตลอดเวลา แต่ยิ่งคุณหมั่นสำรวจสภาวะของความคิด ความรู้สึกภายในมากเท่าไหร่ คุณจะรู้ตัวง่ายขึ้น เวลาเกิดตกหลุมพรางของอดีตหรืออนาคต หรือที่เรียกว่าขาดความรู้ตัว แล้วคุณจะตื่นจากห้วงฝันของเวลา เข้าสู่ปัจจุบัน แต่ก็ระวัง ตัวตนจอมปลอมไร้สุข ที่ยึดโยงกับความคิด อาศัยอยู่ในกาลเวลา มันรู้ดีว่า ปัจจุบันคือความตายของมัน มันจึงรู้สึกว่าถูกคุกคามมาก มันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อดึงคุณออกจากปัจจุบัน และพยายามทำให้คุณติดกับดักอยู่ในหลุมพรางแห่งกาลเวลา แน่นอนมีคนคิดว่า คนเราต้องมีจุดมุ่งหมายบนเส้นทางชีวิต ไม่เช่นนั้นแล้วเราคงเคว้งคว้างน่าดู จุดมุ่งหมายก็หมายถึงอนาคต แล้วเรา จะทำให้มันสอดคล้องกับการอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร เวลาเดินทาง มันช่วยได้มากถ้ารู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน หรืออย่างน้อยรู้ทิศทางที่กำลังมุ่งหน้าไป แต่อย่าลืมว่า สิ่งเดียวที่เป็นจริงที่สุดในการเดินทางก็คือ ก้าวย่างที่คุณกำลังดำเนินอยู่ณขณะนี้เท่านั้น เส้นทางชีวิตมีทั้งจุดมุ่งหมายภายนอกและภายใน จุดมุ่งหมายภายนอก คือไปให้ถึงเป้าหมายปลายทาง บรรลุสิ่งที่คุณตั้งใจ ทำมันให้สำเร็จ แน่นอนว่า แฝงนัยยะถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ถ้าปลายทางของคุณ หรือก้าวที่คุณกำลังจะเดินในอนาคต ดึงความสนใจของคุณมากจนมันสำคัญกว่าที่คุณกำลังก้าวอยู่ในขณะนี้ คุณพลาดจุดมุ่งหมายภายในแล้ว มันไม่เกี่ยวกับที่ไหนที่คุณกำลังไป หรืออะไรที่คุณกำลังทำ แต่เป็นเรื่องของทุกสิ่งที่ทำ คุณทำมันอย่างไร มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ แต่เป็นสิ่งที่คุณกำลังทำ ด้วยระดับของสติรู้ตัวที่มี จุดมุ่งหมายภายนอก เป็นมิติแนวราบของกาล ส่วนจุดมุ่งหมายภายใน เป็นการลงลึกไปหาจิตเดิมแท้ ในมิติแนวดิ่งของปัจจุบันที่ไร้กาล การเดินทางภายนอก อาจเดินทางเป็นล้านก้าว แต่การเดินทางภายใน มีเพียงก้าวเดียว นั่นคือ ก้าวที่คุณกำลังเดินอยู่ณขณะนี้ เมื่อคุณตื่นรู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้งขึ้น คุณตระหนักว่า ก้าวเดียวที่ว่า ประกอบด้วยทุกก้าวในตัวเอง รวมถึงจุดหมายปลายทางด้วย มันแสดงออกอย่างดีพร้อมที่สุด เป็นการกระทำที่งดงาม และมีคุณภาพสูงสุด มันจะนำคุณไปหาจิตเดิมแท้ แล้วแสงแห่งปัญญาจะสาดส่องมัน นี่เป็นทั้งจุดมุ่งหมายและความสำเร็จของการเดินทางภายใน ที่เป็นการเดินทางเข้าไปในตัวเอง อาจจะมีคนถามว่า มันสำคัญด้วยหรือว่าเราจะบรรลุเป้าหมายภายนอกหรือเปล่า ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในโลกนี้ มันจะสำคัญกับคุณ ตราบเท่าที่คุณยังไม่ตระหนักรู้จุดมุ่งหมายภายใน แต่หลังจากนั้น จุดมุ่งหมายภายนอก จะเป็นแค่เกมที่คุณอาจเล่นต่อเพราะยังสนุกอยู่ มันยังเป็นไปได้ที่จุดมุ่งหมายภายนอกอาจล้มเหลวไม่เป็นท่า ทว่ากลับบรรลุจุดมุ่งหมายภายใน หรือกลับกัน ที่ยิ่งเป็นเรื่องปกติมากกว่าด้วยซ้ำ ที่ดูภายนอกเหมือนร่ำรวย แต่ภายในนั้นยากจนแสนเข็ญ หรือดังที่พระเยซูตรัสไว้ว่า ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน และในที่สุด ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว จุดมุ่งหมายภายนอกทุกอย่าง จะต้องแตกสลายไปอย่างแน่นอนที่สุด เพราะทุกสิ่ง ล้วนอนิจจัง ยิ่งคุณตระหนักได้เร็วเท่าไหร่ ว่าจุดมุ่งหมายภายนอกไม่อาจทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มได้อย่างยั่งยืน ยิ่งดีเท่านั้น เมื่อคุณเห็นข้อจำกัดของจุดมุ่งหมายภายนอก คุณจะเลิกหวังในสิ่งที่ไม่จริงแท้ ที่คิดว่ามัน จะทำให้คุณมีความสุข และคุณจะให้ความสำคัญกับมันน้อยกว่าจุดมุ่งหมายภายใน ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะสืบสาวอดีต ยกเว้นมันจะปรากฏตัวออกมาในตอนนี้ ในรูปของความคิด อารมณ์ หรือเหตุการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่คุณจำเป็นต้องรู้ เดี๋ยวปัจจุบันก็ท้าทายมันให้ปรากฏออกมาเอง ถ้าคุณยิ่งขุดคุ้ย รังแต่จะพบหลุมที่ไม่มีก้น มีแต่ลึกลงไปเรื่อยๆคุณอาจคิดว่าต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อจะได้เข้าใจมัน หรือหลุดพ้นจากมัน หรือจะพูดอีกอย่างว่า อนาคต จะทำให้คุณเป็นอิสระจากอดีต ทั้งหมด ล้วนเป็นมายา มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นอิสระจากอดีตได้การใช้เวลามากขึ้น ไม่ทำให้คุณเป็นอิสระจากเวลา การเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบันต่างหาก ที่เป็นกุญแจสู่อิสรภาพ พลังแห่งจิตปัจจุบันคืออะไร ไม่มีสิ่งใดนอกจากความรู้ตัวทั่วพร้อม ที่จิตของคุณจะหลุดพ้นจากรูปแบบความคิด ฉะนั้น จงจัดการกับอดีตในระดับของปัจจุบัน ยิ่งคุณให้ความสำคัญกับอดีต คุณยิ่งเพิ่มพลังให้มัน และยิ่งสร้างตัวตนจากมัน อย่าเข้าใจผิด ความใส่ใจเป็นเรื่องจำเป็น แต่ไม่ใช่ใส่ใจกับอดีตอย่างที่มันเป็นอดีต จงใส่ใจกับปัจจุบัน ใส่ใจกับพฤติกรรม ปฏิกิริยาตอบสนอง อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ความกลัว และความใคร่อยากที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ในตัวคุณย่อมมีอดีตอยู่แล้ว ถ้าคุณสามารถรู้ตัวมากพอที่จะเฝ้ามองสิ่งต่างๆโดยไม่วิเคราะห์ ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ตัดสิน คุณจะรับมือกับอดีต และจัดการสลายมันได้ด้วยพลังแห่งจิตปัจจุบัน คุณจะไม่หลงเข้าไปในอดีต แต่จะก้าวเข้าสู่ปัจจุบันขณะ เมื่อคุณเริ่มรู้ตัวกับความเป็นจริงในปัจจุบันมากขึ้น จู่ๆ คุณอาจเข้าใจทะลุปรุโปร่งเลยว่า ทำไมคุณถึงมีเงื่อนไขแบบนี้แบบนั้น เช่น ทำไมความสัมพันธ์ของคุณ ถึงมักเป็นไปตามรูปแบบหนึ่งโดยเฉพาะ คุณอาจจำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต หรือเห็นมันชัดเจนขึ้น นั่นเป็นเรื่องดีและมีประโยชน์ แต่ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือ ความมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม นั่นจะเป็นตัวสลายอดีต เป็นตัวก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น อย่าพยายามเข้าใจอดีต แต่จงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อดีต ไม่สามารถอยู่รอดในปัจจุบัน มันอยู่ได้ เมื่อคุณหลุดจากปัจจุบันเท่านั้น